คำถามบอกว่าจิตส่งออกความฟุ้งซ่านเป็นอาการเหมือนกันหรือต่างกับคำว่ากลุ่มความคิดที่หนาแน่นบ้างเบาบางบ้าง นี่แสดงว่า ปฏิบัติมาจนเห็นระดับหนึ่งแล้วนะคือไอ้ จิตส่งออกเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราปล่อยใจอ่ะ นะปล่อยใจให้ไปคิดเรื่องนอกกายนอกใจ เอาจำกัด ความง่ายๆสั้นๆนะความฟุ้งซ่านเป็นอาการที่มันห้ามไม่ได้ แต่ ยังไม่แน่ว่าจิตส่งออกนอกหรือเปล่า เพราะบางคนเนี่ยฟุ้งซ่านแค่เบาบาง เบาบางหมายความว่ายังไงหมายความว่าเนี่ยมันเริ่มกระโดดไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ทั้งๆที่มันไม่จำเป็นต้องคิดมันไม่ได้น่าคิดนะใจมันเลยลอยออกไปแต่มีสติรู้ขึ้นมาว่านี่เริ่มจะลอยออกไปเริ่มจะฟุ้งออกไป นะเห็นไหมเนี่ยฟุ้งซ่านแต่จิตไม่ส่งออกนอกคือ มันมีสติรู้ขึ้นมาว่าเนี่ยมันเริ่มจะลอยๆแล้ว มันเริ่มจะฟุ้งๆขึ้นมาแล้วแล้วพอรู้ขึ้นมาก็เห็นอาการฟุ้งตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็น สภาวะหนึ่ง ที่กำลังปรากฏแสดงความไม่เที่ยงอยู่ นะ อาการแบบนี้เนี่ยแหละอาการรู้แบบนี้นี่แหละคือจิตอยู่ข้างในติดจิตตั้งมั่นอยู่นะอยู่กับการรู้สิ่งที่ควรรู้ นะถ้าเทียบกับ Animation ก็คืออย่างถ้าฟุ้งหนักๆเนี่ยนะคือใน Animation เนี่ย ต้องมาตามลำดับก่อนว่าเราเห็นลมหายใจอย่างชัดเจน คุณจะสังเกตได้ว่าถ้าเราเห็นลมหายใจอย่างชัดเจนเนี่ยนะ มันรู้ขึ้นมาเองว่าในหัวเนี่ยมันมีภาวะอะไรเคลื่อนอยู่ในข้างในนะ มันเหมือนกับเมฆหมอกบางๆหรือมันฟุ้งยุ่งขึ้นมา ตรงนี้นะ พูดง่ายๆเลยว่าเรามีฐานของ ความรู้ นะที่มีความชัดเจนพอที่จะไปรู้สิ่งที่ละเอียดกว่าลมหายใจ นะลมหายใจเนี่ย จะว่าหยาบก็ไม่ใช่จะว่าละเอียดก็ไม่เชิงมันขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของจิตถ้าหากว่าจิตกำลังหยาบๆอยู่นะลมหายใจก็ปรากฏเป็นของหยาบๆดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นสายแต่ถ้าหากว่าจิตเริ่มละเอียดขึ้นมานะลมหายใจจะปรากฏเป็นสายชัดนะราวกับน้ำตกเลยแล้วเห็นเป็นอย่างนี้เลยนะมีความสว่างอย่างนี้เป็นสายอย่างนี้เลยแล้วถ้าหากว่าลมหายใจปรากฏเป็นสายอย่างนี้ได้แสดงว่าจิตมีคุณภาพแล้วนะจิตมีความนิ่งจิตมีความว่างและไม่พร้อมจะคิดฟุ้งซ่าน ไม่ปล่อยใจฟุ้งซ่านแล้วตรงนี้แหละเวลาที่ความคิดมันผุดขึ้นมา เราจะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่า แต่ละครั้งที่ความคิดผุดขึ้นมาเนี่ยนะ มันไม่เท่ากัน บางทีลอยมาเป็นสายยังไม่รู้เลยว่าเป็นความคิดด้วยซ้ำนะมันเหมือนกับมีอะไรเป็นกระเพื่อมกระเพื่อมมานะอ่อนๆ แต่ถ้าหากว่ามันมีความกระเพื่อมที่แรงพอ มันไอความกระเพื่อมนั้นมันจะมาพร้อมกับความจำ ความจำได้หมายรู้ว่ากำลังมี อาการ เล็งถึงเรื่องอะไรแล้วเรื่องนั้นมันก็จะปรากฏเป็นภาพขึ้นมา แต่บางทีมันก็ไม่ปรากฏนะเป็นภาพเนี่ยมันเหมือนกับเป็นความคิดเป็นคำๆไหลออกมาเป็นสายทานความคิด เป็นสายทานอักษรเป็นสายทานคำพูดนะ ซึ่ง อันนี้แหละที่ผมหมายถึงว่ากลุ่มความคิดที่มันหนาแน่นขึ้นนะแต่ถ้ามันเบาบางเนี่ยหมายความว่ามันแค่กระเพื่อมขึ้นมาน้อยๆจนกระทั่งเราแทบจับไม่ได้ว่า มันมีความหมายอย่างไรหรือว่ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่นะ